สวัสดีครับผมศักดิ์ระพีนะครับ Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดี วันนี้นะครับ ก็ผมได้รับคำถามจากเพื่อนๆนะครับ ว่าทำไมผสมใช้ปุ๋ย AB แล้วถึง มีตะกอนนะครับ มันจะมีผลกับการปลูกเมล่อนหรือเปล่าหรือ มีผลกับ คุณภาพปุ๋ยอะไรหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เมื่อเช้าผมก็โพสต์ไปนะครับสาเหตุนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับพอโพสต์ไปแล้วเนี่ยนะครับมันมีคำถามตามมาเยอะเลยนะครับเมื่อประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงมานี้เองก็เลย ทำไลฟ์ดีกว่านะครับมาอธิบาย พูดคุยกันดีกว่าขยายความจากโพสต์เมื่อกี้ไปนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ก็สาเหตุนะครับของการผสมปุ๋ย AB แล้วปุ๋ยตกตะกอนนะครับผสมปั๊บตกเลยเนี่ยนะครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างเดี๋ยวมา มาคุยกันนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านนะครับแล้วก็นี่คือฟาร์มเมล่อนของผมนะครับอตอนนี้ผสมเกสรไปแขวนลูกเสร็จแล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่จะเก็บแขนงนะครับแล้วก็ตอนนี้เราเก็บดอกออกหมดแล้วนะครับเห็นไหมฮะจะไม่ค่อยมีดอกเหลืองๆอยู่เลยนะครับเพื่อ ป้องกันนะครับไม่ให้ ดอกเนี่ยร่วงลงมานะครับแล้วก็ทำให้ เกิดการสะสมของเชื้อราโรคพืชนะครับโดยเฉพาะราน้ำค้างนะครับ ช่วงนี้นะครับอากาศที่ นครศรีธรรมราชนะครับภาคใต้นะครับวันนี้ก็ อากาศปิดนะครับครึ้มๆนะครับไม่มีแดดเลยนะครับ ก็การขยายผลนะครับก็ ค่อนข้างที่จะไปเรื่อยๆนะครับช้านะครับแล้วก็การเจริญเติบโตก็ค่อนข้างช้านะครับเพราะว่าไม่มีแสงอยู่นะครับไม่ไม่ไม่มีแสงพอที่จะ ปรุงอาหารได้เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นลูกก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับแล้วก็ติดไม่ค่อยจะสม่ำเสมอนะครับเพราะว่า ช่วงที่ผมผสมเกสรเนี่ยนะครับ มันก็ มีฝนตกมาพอดีนะครับสวัสดีครับอ่าคุณพงษ์นะครับสวัสดีครับคุณออมสวัสดีครับอ่าทีนี้นะครับมาคุยกันถึงสาเหตุนะครับว่า อ่าทำไมผสมปุ๋ย AB แล้วตกตะกอนทันทีนะครับมันก็ มีสาเหตุหลักๆอยู่สามสาเหตุนะครับเดี๋ยวผมดูโพยนิดนึงนะครับเมื่อเช้าจดมานะครับ สาเหตุแรกนะครับก็คือนะครับเราผสมปุ๋ย AB เนี่ยนะครับ ทิ้งไว้นานเกินไปนะครับผสมปุ๋ย AB ทิ้งไว้นานเกินไปเนี่ยหมายความว่า ปุ๋ยหนึ่งถังนะครับผมแนะนำนะครับว่าให้เรา ผสมทิ้งไว้นะครับแล้วใช้ให้หมดนะครับอย่าให้เกินสามวันนะครับถ้าใช้ไม่หมดเนี่ยนะครับ มันก็จะทำปฏิกิริยาเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าลืมนะครับปุ๋ย AB เนี่ยนะครับมันก็คือ ธาตุอาหารนะครับและเป็นสารเคมีเหมือนกันนะครับ อ่ะพอพูดมาถึงตรงนี้เดี๋ยวทุกคนจะตกใจนะครับ ทุกอย่างในโลกนี้มันเป็นเคมีหมดนะครับอธิบายกันง่ายๆอย่างนี้ก่อนนะครับทุกอย่างในโลกนี้เป็นเคมีหมดนะครับ แต่ว่ามันจะอยู่ในรูปไหนนั่นก็แล้วแต่ถ้าเป็นปุ๋ยคอกนะครับมันก็มีไนโตรเจนอยู่ในสภาพของปุ๋ยคอกนะครับอ่าถ้าเป็นปุ๋ยเคมีมันก็มีไนโตรเจนฟอสฟอรัสธาตุอาหารพวกนี้อยู่ในรูปแบบของปุ๋ยเคมีทุกอย่างเป็นเคมีหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การ เอาเคมีหลายๆตัวนะครับมาผสมกันเนี่ยมันก็ทำให้เกิดปฏิกิริยานะครับทางเคมีแล้วก็ พอเกิดปฏิกิริยาทางเคมีเนี่ยมันก็เกิดจะเปลี่ยนไปเป็นธาตุอื่นหรือเสื่อมสภาพไปนะครับอธิบายกันง่ายๆอย่างนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับทีนี้นะครับสาเหตุที่หนึ่งนะครับที่ผมบอกว่า ไม่ควรผสมปุ๋ย AB ทิ้งไว้เกิน สามวันนะครับเพราะว่ายิ่งผสมทิ้งไว้ไปนานๆเนี่ยนะครับปุ๋ยมันก็จะทำปฏิกิริยาทางเคมีกันเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะทำให้ประสิทธิภาพของปุ๋ยเนี่ยอย่างตอนที่เราสมไปชั่วโมงแรกเนี่ย ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆนะครับประสิทธิภาพของปุ๋ยเนี่ยมันก็เท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทิ้งระยะเวลาไปนานๆเนี่ยนะครับมันก็เกิดการทำปฏิกิริยาทางเคมีไปเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้อาจจะลดลงเหลือ แปดสิบ เก้าสิบ ในช่วงเย็นนะครับ หรืออีกวันหนึ่งอาจจะเหลือ เจ็ดสิบ แปดสิบ หกสิบ ยิ่งถ้าเราทิ้งทิ้งไว้ไปเรื่อยๆนะครับ ประสิทธิภาพของปุ๋ยเนี่ยจะลดลงลดลงลดลงเนื่องจากว่าปุ๋ยมันทำปฏิกิริยาอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสรุปง่ายๆเลยนะครับ อย่าข้อหนึ่งนะครับ ผสมปุ๋ยในแต่ละถังนะครับ AB นะฮะหรือปุ๋ยเกล็ดก็ได้นะครับ ไม่ควรเกินสามวันนะครับและใช้ให้หมดนะครับอ่านะครับข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองนะครับ ในการผสมปุ๋ย AB เนี่ยนะครับเวลาเราผสมปุ๋ย A ลงไปเนี่ยนะครับต้องทิ้งระยะเวลานะครับให้ได้ประมาณสักสิบห้านาทีนะครับแล้วค่อยใส่ปุ๋ย B ตามลงไปนะครับ เพื่อนะครับไม่ให้นะครับ ปุ๋ยสารเคมีเข้มข้นนะครับในตัว A นะครับมันทำปฏิกิริยากับ ปุ๋ย B นะครับเพราะว่า สารเคมีนะครับถ้าอยู่ในอยู่ในรูปของความเข้มข้นสูงๆเนี่ยนะครับเวลามาใส่ปนกันเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยากันอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็จะเสื่อมสภาพทันที ไวมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาผสมปุ๋ยนะครับปุ๋ย A กับ B เนี่ยนะฮะเขาจะใส่ตัว A และคนคนไปเรื่อยๆให้ละลายละลายละลายนะครับแล้วก็ ให้ค่อยให้ A เจือจางนะครับประมาณสิบห้านาทีนะครับแล้วค่อยๆใส่ปุ๋ย B ลงไปนะครับเพื่อป้องกันการทำปฏิกิริยาเสื่อมสภาพอย่างรุนแรงนะครับ โอเคคงเข้าใจกันนะครับนี่อธิบายกันง่ายๆนะครับอันที่สามนะครับอันที่สาม แนะนำให้ใช้ปุ๋ย AB คุณภาพดีนะครับ จากร้านที่เชื่อถือได้นะครับแล้วก็เกรดปุ๋ยที่ใช้เนี่ยนะครับให้ใช้เกรดปุ๋ยคีเลตนะครับถ้าสามารถที่จะทราบเกรดปุ๋ยได้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ใช้ปุ๋ยเกรดนะครับก็ ให้เลือกปุ๋ยเกรดเกรดคีเลตนะครับคีเลตคืออะไรเนี่ยฮะคำถามจากเพื่อนๆหลายๆท่านเลยคีเลตคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายกันให้เห็นภาพง่ายๆนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อเช้าไปเอาขนมเด็กมา เดี๋ยวดูกันนะครับ แป๊บเดียว โอเคนะครับ เห็น เอ็ม แอนด์ เอ็ม นี่ไหมฮะ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ในมือผมเนี่ยสมมุติว่ามันคือธาตุอาหารแต่ละตัวนะครับธาตุอาหารแต่ละตัวนะครับ คงจะทราบกันนะครับ เอ็น แอนด์ เอ็ม เอ็ม แอนด์ เอ็ม เนี่ยมันเป็นช็อกโกแลตนะครับแล้วก็ถูกเคลือบด้วยน้ำตาลสีๆพวกนี้นะครับไม่ให้ละลายนะครับ สารยกตัวอย่างนะครับปุ๋ยแต่ละธาตุเนี่ยก็คือ เอ็ม แอนด์ เอ็ม แต่ละสีนะครับ จะไม่ปนกันนะครับ คีเลตมันก็คือตัวน้ำตาลที่เคลือบอยู่เนี่ยฮะ เคลือบเพื่อป้องกันไม่ให้ช็อกโกแลตเนี่ยละลายนะครับอธิบายกันให้เห็นภาพนะครับคีเลตมันก็คือ ตัวเคลือบนะครับของธาตุอาหารแต่ละชนิดนะครับเพื่อป้องกันการละลายนะครับการผสมกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีปุ๋ยที่ใช้เกรดที่คีเลตเนี่ยนะครับ เราก็จะมีตัวห่อหุ้มนะครับธาตุอาหารนะครับป้องกันนะครับชะลอการทำปฏิกิริยากันของธาตุอาหารนะครับทำให้การเสื่อมสภาพเนี่ยยืดอายุออกไปได้นะครับมันจะไม่เกิดการ ทำปฏิกิริยากันอย่างรุนแรงแล้วก็เสื่อมสภาพทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ปุ๋ย AB ที่คุณภาพดีนะฮะมันก็จะมีคีเลตนะครับ เป็น ตัวห่อหุ้มของธาตุอาหารอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคุณภาพปุ๋ยเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นแล้วก็ราคาก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เลือกใช้นะครับปุ๋ย ที่มีคุณภาพสูงนะครับมันก็จะไม่เกิดการ ทำปฏิกิริยาเสื่อมสภาพนะครับ ประสิทธิภาพปุ๋ยก็จะคงที่นะครับจะสูงอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็เวลาเราให้ปุ๋ยไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ทำให้ต้นเมล่อนเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ปกติเนี่ยนะครับการผสมปุ๋ย AB เนี่ยนะครับเราจะไม่ผสมทุกวันกันอยู่แล้วนะครับถ้าผสมทุกวัน ผสมปุ๋ย AB ทุกวันเนี่ยมันก็จะเหนื่อยนะครับ เสียเวลานะครับปกติเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะผสมทิ้งไว้ประมาณสัก สองถึงสาม วันอยู่แล้วนะครับ การเลือกใช้ปุ๋ยนะครับประสิทธิภาพต่ำๆเนี่ยมันจะเกิดปฏิกิริยานะครับทำให้ปุ๋ยเสื่อมสภาพได้เร็วนะครับเวลาเราให้ไปเรื่อยๆเนี่ยครับปุ๋ยจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อธิบายเมื่อกี้นะฮะ มันก็จะลดประสิทธิภาพลงมาเหลือ หกสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับถ้าใช้ปุ๋ย เกรดไม่ค่อยดีราคาถูกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เลือกใช้ปุ๋ยเกรดคีเลตนะครับถ้าเลือกได้นะครับ อ่านะครับมันก็จะทำให้ปุ๋ยเนี่ยคงประสิทธิภาพสูงนะครับแล้วเวลาเราปลูกเนี่ยมันก็จะได้รับธาตุอาหารเต็มที่นะครับก็ดูอย่างอย่างที่ผม ต้นที่ผมปลูกไว้นะฮะ อ่านะฮะ ทีนี้นะครับ เราก็รู้วิธีการ รู้สาเหตุแล้วนะครับว่าการผสมปุ๋ย AB แล้วเนี่ยตกตะกอนนะครับแล้วตะกอนพวกนั้นนะครับมันจะไปตันในท่อในระบบน้ำเราได้นะครับอ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอ่าเราก็รู้สาเหตุกันแล้วว่าบางทีเนี่ยมันท่อน้ำขาปักพวกนี้ตันเนี่ยมันเกิดจากตะกอนปุ๋ยก็ได้เหมือนกันนะครับอ่านะฮะ โอเคนะครับหวังว่าผมอธิบายคงจะเห็นภาพนะครับเมื่อกี้เอา เอ็ม แอนด์ เอ็ม มาให้ดูด้วยนะครับถ้าปุ๋ยเนี่ยประสิทธิภาพดีนะครับมันก็จะ ต้นเมล่อนก็จะได้รับธาตุอาหารเนี่ยเต็มที่หลายๆท่านเลยผสมปุ๋ย AB ไปเนี่ยนะครับ ทำไมใช้ไม่ค่อยโตนะครับแล้วก็การเจริญเติบโตไม่ค่อยดีนะครับอพอดูที่ก้นถังเนี่ยถังที่เราผสมปุ๋ย AB มีตะกอนอยู่เยอะมากนั่นแสดงว่าปุ๋ยของเราเนี่ยคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับบางบางครั้งเนี่ย บางร้านเนี่ยนะครับต้องการที่จะลดต้นทุนนะครับเพื่อที่จะทำให้ปุ๋ยราคาถูกลงเนี่ยเขาก็จะใช้ปุ๋ยเกรดธรรมดานะครับมาผสมแต่ว่า ผู้ค้าผู้ขายปุ๋ยที่ดีนะครับต้องเขียนบอกไว้เลยว่า ควรใช้นะครับผสมปุ๋ยแต่ละครั้งเนี่ย ไม่ควรไม่ควรเกิน สองถึงสาม วันนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยาเสื่อมสภาพกันอย่างรวดเร็วนะครับแต่ถ้า ใช้ร้านไหนใช้เกรดน้อยเกรดดีหน่อยราคาปุ๋ยมันอาจจะสูงขึ้นนะครับอาจจะแพงหน่อยนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพของปุ๋ยเนี่ยมันก็จะคงที่อยู่สูงได้นะครับทำให้ต้นเมล่อนเนี่ยดูดซึมธาตุอาหารได้ได้เยอะได้ดีนะครับแล้วก็ทำให้ต้นเจริญเติบโตได้ดีนะครับ อ่านะครับ <laughs> คุณพงษ์นะครับแล้วคนที่ปลูกในระบบไฮโดรนะครับต้องถ่ายน้ำทุกสามวันไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นคุณต้องวัดค่าน้ำนะครับแล้วก็ถ้าให้ดีนะครับคุณก็ ผมว่าคนที่ปลูกไฮโดรครับคงจะรู้อยู่แล้วนะครับเวลาปุ๋ยเนี่ยเวลาผสมไปเนี่ยมันจะดูดดูดไปเรื่อยๆนะครับความเข้มข้นปุ๋ยมันจะลดลงนะครับพอปุ๋ยความเข้มข้นปุ๋ยลดลงเนี่ยลดลงเนื่องจากว่าต้นเมล่อนเนี่ยดูดไปใช้นะครับการทำปฏิกิริยาเสื่อมสภาพมันก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าปุ๋ยอ่ะมันถูกดูดไปใช้เรื่อยๆเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ เวลาเราผสมใหม่นะครับมันก็จะความเข้มข้นมันก็จะเหมือนเดิมนะครับก็อาจจะมีตกตะกอนบ้างแต่ว่าไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ ปลูกแบบที่มีปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยจะปลูกแบบ substrate แบบนี้นะครับที่ผสมน้ำทิ้งไว้ในถังใหญ่ๆนะครับนานเกินไปนะครับแต่ถ้าเป็นไฮโดรไฮโดรโปนิกเนี่ยต้นมันจะดูดทั้งถังนะครับทั้งระบบครับมันจะดูดไปหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเป็นถังพวกนี้บางครั้งเนี่ยถัง สองถึงสาม พันลิตรนะครับบางทีบางคนเนี่ยขี้เกียจผสมปุ๋ยนะครับก็ผสมทีเดียวทิ้งไว้นะครับมันก็จะทำให้การตกตะกอนเนี่ยมีเยอะค่า พี เอช เกี่ยวไหมครับคุณออมมีผลเหมือนกันครับค่า พี เอช นะครับค่า พี เอช เนี่ย ถ้าต่ำถ้าสูงมันจะมีผลต่อการตกตะกอนเหมือนกันนะครับอ่าตรงนั้น คนที่ใช้ปลูกแบบระบบน้ำไฮโดรโปนิกเนี่ยก็จะส่วนใหญ่ก็จะเจอปัญหาพวกนี้นะครับอ่าแต่ถ้าปลูกแบบอ่า substrate เนี่ยนะครับอาจจะมีบ้างนะครับอาจจะมีบ้างเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ หลายๆท่านที่มีปัญหาเรื่อง ค่า พี เอช ของน้ำเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้นะครับไม่ได้หก ไม่ได้ประมาณหก ถึง หกจุดห้า เนี่ยครับก็จะมีปัญหาเรื่องการตกตะกอนของปุ๋ยได้เหมือนกันนะครับโอเคหลักๆก็มีอยู่สามปัญหาหลักๆนะครับที่ เจอกันนะครับที่สาเหตุสามสาเหตุนะครับที่หลักๆเลยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องต้องต้องเลือกใช้แล้วก็ต้องระวังนะครับอ่านะครับ โอเคนะครับก็วันนี้ก็หวังว่าคงจะ เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับแล้วก็คงจะรู้สาเหตุกันเพราะบางท่านเนี่ยนะครับที่เกิดปัญหาหลักๆตอนนี้ก็ มีหลายๆคนนะครับ เจอกันก็คือผสมปุ๋ยปั๊บเนี่ยนะครับ ผสมปุ๋ย AB ปั๊บเนี่ยแล้วตกตะกอนเลยนะครับนั่นคือสาเหตุบางทีเนี่ยปุ๋ยคุณภาพไม่ดีนะครับแล้วก็ตอนนี้อย่างที่หลายๆท่านทราบกันนะครับปุ๋ยนะครับช่วงนี้ราคามันปรับขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเกล็ดนะครับปุ๋ยทุเรียนปุ๋ยมังคุดปุ๋ย ข้าวอะไรพวกนี้ปรับขึ้นหมดเลยนะครับเพราะว่า พวกแม่ปุ๋ยพวกนี้ราคาปรับสูงขึ้นนะครับไอ้แต่ราคาราคาที่ปรับขึ้นน่ะไม่น่ากลัวเท่ามันไม่มีของนะครับช่วงนี้เนี่ยปุ๋ยกำลังจะขาดตลาดนะครับปุ๋ยกำลังจะขาดตลาด เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดเรื่องการขนส่งต่างๆเนี่ยนะครับโรงงานที่ผลิตหรือพื้นที่ที่ ผลิตแม่ปุ๋ยเนี่ยบางทีโรงงานเขาไม่สามารถเปิดได้นะครับแล้วก็ตอนนี้มีผู้นำเข้าปุ๋ยหลายๆที่นะครับก็เริ่มที่จะไม่มีของที่จะส่งกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับไอ้ไอ้ราคาปรับขึ้นนะไม่ไม่เป็นไรแล้วครับเพราะว่า อย่างน้อยๆมันก็ยังมีของอยู่แต่ว่าถ้าไม่มีของเลยเนี่ยนะครับมันก็จะ เราก็ไม่สามารถที่จะเอาปุ๋ยพวกนี้มาใช้กับนาข้าวมาใช้กับ สวนเงาะสวนทุเรียนได้หรือแม้แต่ของเมล่อนก็เหมือนกันนะครับเพราะงั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นราคาปุ๋ยตรงนี้ปรับขึ้นก็ ช่วงนี้ก็ปกตินะครับ คุณครูคุณปาดีนะครับโอเคครับสวย <laughs> พยายามมากเลยนะครับช่วงนี้นะครับเพราะว่าแสงไม่ค่อยมีก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ผมก็พยายามเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับก็พยายามลดปัญหาอยู่นะครับช่วงนี้ก็พยายามลดความชื้นในโรงเรือนแล้วก็ค่าน้ำช่วงนี้ก็ไม่ให้ไม่ให้มันเยอะมากเกินไปไม่ให้น้ำเยอะมากเกินไปนะครับเพราะว่าแสงไม่มีนะครับแล้วก็ฝนตกทุกเย็นนะครับพื้นโรงเรือนผมเนี่ยค่อนข้างที่จะ แฉะเลยนะครับ ก็โอเคนะครับวันนี้ก็ หวังว่าคงจะตอบปัญหาของพี่ๆเพื่อนๆได้นะครับที่ มีปัญหาเรื่องการผสมปุ๋ย AB แล้วตกตะกอนนะครับก็ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กันนะครับคงจะได้ทราบสาเหตุกันแล้วก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็ คลิปไหนมีประโยชน์ก็ไปแชร์ไว้ในหน้า เฟซของเพื่อนๆได้นะครับเผื่อเวลา เกิดมีปัญหาเนี่ยจะได้เอาพวกนี้มาดูได้บางทีมาหาในในเพจผมเนี่ยบางทีผมก็หาเองไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะครับอ่านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากติดตามการปลูกของ Little Farm นะครับเราปลูกแบบชีวพันธุ์ปลอดสารพิษทั้งหมดนะครับไม่ใช้ ยากำจัด เคมีกำจัดแมลงนะครับแล้วก็ เคมีภัณฑ์กำจัด โรคพืชนะครับเพราะงั้นเนี่ยนะครับเราก็จะ ได้ผลผลิตที่ปลอดสารพิษนะครับก็แต่ว่าค่อนข้างที่จะทำยากหน่อยนะครับปัญหาก็มีเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็เริ่มจะ เริ่มจะมีเรื่อง ราน้ำค้างเข้ามานะครับเพราะว่าความชื้นในอากาศสูงแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมีฝนตกทุกเย็นนะครับ เรื่องแมลงนะครับตอนนี้ก็พยายามสังเกตดูนะครับใต้ใบเนี่ยพลิกดูอยู่สม่ำเสมอนะครับว่า มีพวกไรแดงพวกหวีขาวอะไรพวกนี้มาพวกเพลี้ยเข้ามาทำลายหรือเปล่านะครับดูตามลักษณะใบนะครับ ว่ามี ร่องรอยการทำลายจากแมลงไหมนะครับ ตรงนี้นะครับชุดนี้ก็มีอาการปุ๋ยเกินบ้างนะครับเพราะว่า บางทีผมให้ปุ๋ยเนี่ยปรับไม่ทันนะครับ มีปรับไม่ทันนะครับก็อาจจะมีใบที่มีอาการปุ๋ยเกินมากแล้วก็แสงเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ไว้แค่นี้นะครับศักดิ์พี Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดีสวัสดีครับ